ครับคราวนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในปฏิบัติการ E3 นะครับ โดยตัวแรกพระเอกของเราครับก็คือตัว กัลวานอมิเตอร์นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะใช้ในการวัดกระแสนะครับ ในปฏิบัติการนี้เราจะใช้พิสัยอยู่ที่ 500 ไมโครแอมป์นะครับ ตัวต่อไปครับมาที่มิเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้เหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นแอมมิเตอร์นะครับ ซึ่ง จะเรียก ดีๆก็คือเป็นมิลลิแอมมิเตอร์เพราะใช้วัดกระแส ในหลักที่เป็นมิลลิแอมนะครับ จะเห็นว่าความแตกต่างระหว่างตัวกัลวานอมิเตอร์กับแอมมิเตอร์เนี่ยเห็นไหมครับ แตกต่างกันคือตำแหน่งเข็มเห็นไหม กัลวานอมิเตอร์เข็มอยู่ตรงกลาง ส่วนตัวมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกหรือว่าเป็นตัวมิลลิแอมมิเตอร์เนี่ยครับเข็มจะอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาต่อ กระแสเข้าทางไหนเนี่ยจะต้องระวังเป็นพิเศษในอุปกรณ์ที่มีเข็มอยู่ดังนี้ถูกไหมครับ ไม่งั้นเข็มจะตีกลับ แล้วอุปกรณ์อาจจะชำรุดได้นะส่วนกัลวานอมิเตอร์เนี่ย จะเห็นว่าเข็มอยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้น เรื่องการต่อทิศกระแสเนี่ยเข้าบวกหรือลบเนี่ยอาจจะ ช่วยได้นะครับ กรณีที่นิสิตผิดพลาดโอกาสอุปกรณ์ชำรุดก็จะลดลงนะครับ แต่ยังไงก็ตามเวลาต่อเนี่ยเราก็ต้อง เข้าใจนะครับว่ากระแสเนี่ยมันจะไหลเข้าทิศไหนออกไหนนะครับ ตัวต่อไปครับ ก็จะเป็นมิเตอร์อีกแล้ว ก็จะเป็นมิเตอร์นะครับเป็นมัลติมิเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะใช้ตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์แทนมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราได้ใช้มานะครับ เพื่อ วัดความต่างศักย์นะครับในการทดลองนี้นะครับ และใช้เป็นค่ามาตรฐานเพื่อเปรียบเทียบกับ ความต่างศักย์ที่เราวัดได้จากตัวกัลวาโนมิเตอร์ที่เราได้สร้างเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับในปฏิบัติการนี้นะครับ ส่วนในส่วนของแอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะ ตัวกระแสเราจะใช้ตัวมิลลิแอมมิเตอร์นะครับในการวัดเป็นค่ามาตรฐานนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกับค่าที่เรากระแสที่อ่านได้จากแอมมิเตอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ จากนั้นมีอะไรอีกครับ มีสวิตช์ K นะครับ ก็ตามปกตินะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ตัวนี้สวิตช์แบบกดติดปล่อยดับนะครับ มีไว้เพื่อช่วยลดความเสี่ยงครับในการที่อุปกรณ์ในวงจรจะมีโอกาสชำรุดนะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้นะครับในการดูว่ากระแสเข้าแล้ว ถ้าเข้ามากเกินเราก็ปล่อย นะครับเป็นตัวนี้ ตัวไหนอีกครับ ก็จะมีกล่องตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ ซึ่งเวลาการต่อนะครับ เราใช้แค่ 2 ขั้วนี้เนาะ นะครับ ตัวนี้ไม่มีขั้วนะครับ เพราะฉะนั้นบวกลบสลับกันได้ แต่อย่าไปต่อตรงนี้นะ อันนี้เป็นกราวนะครับ ครับ และตัวสุดท้ายครับคือตัวต้านทาน แบบคงที่นะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราจะใช้ตัวบนตัวเดียวนะครับ คือตัวต้านทานที่มีค่าความต้านทาน 2 กิโลโอห์มนะครับ ในปฏิบัติการ E3 นะครับประกอบไปด้วย 2 ตอนหลักๆนะครับ โดยในตอนที่1นะครับเราจะทำการหาความต้านทานของตัวกัลวาโนมิเตอร์ตัวนี้นะครับ เมื่อใช้พิสัย ที่ 500 ไมโครแอมป์นะครับ และก็หาตัวกระแสนะครับจากตัวแหล่งจ่ายความต่างศักย์คงที่นะครับ ที่ทำให้ตัวเข็มเนี่ย มันเบนเต็มสเกลนะครับว่ามีค่ากระแสเท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้ก็คือ IG ความต้านทานของตัวกัลวาโนมิเตอร์ก็คือ G นะครับ โดยในตอนที่1นะครับเราก็จะนำเอาตัวกัลวานอมิเตอร์ตัวนี้ครับ มาต่อในวงจรกับตัวกล่องตัวต้านทานในลักษณะอนุกรมกันนะครับโดยให้ปรับความต้านทานของตัวกล่องตัวต้านทานเนี่ยไว้สูงๆนะครับเพื่อป้องกันให้กระแสจากแหล่งจ่ายเนี่ยมันไหลมามากเกินไปซึ่งอาจจะทำให้ตัวขดลวด ภายในตัวกัลวานอมิเตอร์นะครับมันไหม้ได้นะครับ ในคู่มือระบุว่าให้ใช้70กิโลโอห์มนะครับเราก็เซตไว้ที่70กิโลโอห์มให้เรียบร้อยนะครับโดยในการต่อวงจรนะครับก็มีด้วยกันหลายแบบนะครับแต่ว่าวิธีอาจารย์ก็คืออาจารย์จะเริ่มต่อจากขั้วบวกก่อนนะครับ แล้วก็ไล่มาสวิตช์ตามรูปในหนังสือเลยนะครับไล่เข้าสวิตช์ครับ จากนั้นก็จะต่อจากสวิตช์เข้าตัวกัลวานอมิเตอร์นะครับซึ่งอันนี้เป็นศักย์สูงเนาะอาจารย์ก็จะเข้าขั้วบวกก่อนนะครับจริงๆแล้วสลับได้นะครับเพราะว่าเข็มเนี่ยมันตีได้2ด้านถูกไหมครับกัลวานอมิเตอร์เพราะฉะนั้นเราจะเสียบด้านไหนก็ไม่มีปัญหานะครับเข็มก็จะตีเบี่ยงไปอีกทางหนึ่งแค่นั้นเองนะครับอาจารย์เข้าตามขั้วที่มันระบุนะครับก็คือขั้วบวกนะครับ จากนั้นก็ต่อจาก นี้เข้ากับตัวต้านทานนะครับซึ่งตัวต้านทานปรับค่าได้ เรานี่จะต่อเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับ สองด้านนี้นะครับ อาจารย์ก็จะเข้าอย่างนี้ ปึ๊บ ก็จะครบแล้วนะครับวงจรเรา นะครับ เมื่อเราต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องให้มันมีกระแสไหลเข้ามานะครับจากนั้นทำอะไรครับเราจะทำการปรับตัวต้านทาน R1 เนี่ยครับไอตัวกล่องตัวต้านทานเนี่ยครับให้ เข็มเนี่ยครับตัวนี้ครับ มันเบี่ยงเต็มสเกลนะครับเข็มเต็มนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเริ่มที่0นะครับเดี๋ยวพอเรา กด ปุ๊บเห็นไหมครับเข็มจะเบี่ยง นะครับแปลว่าเนี่ยกระแสเข้ามาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เรามีตัวต้านทานที่มีความต้านทานสูงอยู่ทำให้กระแสเนี่ยมันไหลอยู่ไม่มากนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะทำการปรับ R1 นะครับ โดยการลด ตัว R1 ลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อลด ตัวความต้านทานนะก็จะให้ปริมาณกระแสเนี่ยไหลเข้ามาในวงจรมากขึ้น นะครับ ซึ่งเวลาเราปรับเนี่ยครับข้อควรระวังคือตอนเราหมุนเนี่ยครับไล่จาก 7 6 5 4 3 2 1 นะครับเมื่อเราปรับ1 1พอเป็น0ปุ๊บมันจะกลายเป็น0ทันทีถูกไหมครับไอตัวความต้านทานตรงนี้ถ้าเรากดปุ๊บเข็มก็จะตี เกินตัวสเกลของตัวมัลติมิเตอร์ของตัวกัลวานอมิเตอร์เลยเพราะฉะนั้นเราค่อยๆปรับครับเมื่อเป็น1ปุ๊บเราก็ปรับไปที่0แล้วก็ปรับตัวนี้มา9ก่อนนะครับแล้วค่อยกดนะครับเพื่อจะได้ค่อยๆลดความต้านทานได้ไม่ลดพวกภาพจาก10กิโลโอห์มมาเป็น0ทันทีนะครับแล้วก็ปรับเลยนะครับ9 8 7ปรับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอว่าเข็มมันตีเต็มสเกลเมื่อไหร่แล้วก็บันทึกค่าตรงนั้นเป็นค่า R1 ของเรานะครับ อาจารย์ก็ได้ค่าเต็มสเกลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บันทึกค่า R1 ของเราไว้ใช้นะครับ ซึ่งตัว R1 เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอา R1 นี้ไปใช้หากระแสที่ไหลผ่านตัววงจรอนุกรมตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งเราปรับไว้ที่ปรับโหมดไปที่ VDC นะครับ หรือ DCV นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสัญลักษณ์ นะครับโพรบก็จะต่ออยู่ในลักษณะนี้นะครับ โหมดนี้ แล้วก็โพรบต่ออย่างนี้นะครับ เอาตัวนี้ครับไปต่อเข้าไปนะครับ เพื่อ วัดความต่างศักย์ตกคร่อมตัวกล่องตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ซึ่งลักษณะการต่อเราก็จะต่อเนื่องจากเป็น โวลต์มิเตอร์ใช่ไหมครับเราก็จะต่อแบบขนานนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ศักย์สูงนะครับ เราก็จะเอาบวกเข้าตรงนี้นะครับ ขาลบเข้าตรงนี้นะครับ กดปุ๊บนะครับ วัดมาได้ค่าเท่าไหร่นะครับ บันทึกไว้เป็น V1 ของเรานะครับ
นอกจากนี้เรายังต้องใช้ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าจากแหล่งจ่ายความต่างศักย์คงตัวของเรานะครับ ซึ่งเราจะนำเอามัลติมิเตอร์ที่เราตั้งโหมดเป็น DCV นะครับ มาใช้วัดค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าของแหล่งจ่ายนะครับ และจะบันทึกค่าเป็นค่า E ครับ
เราก็นำเอา V1 กับ R1 ไปคำนวณหาค่านะครับ ค่า G นะครับ แล้วก็เอาค่า G เนี่ยไปคำนวณหา IG ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสร็จในตอนที่ 1 เรียบร้อยแล้วครับ ในตอนที่2นะครับ เราจะทำการสร้างโวลต์มิเตอร์นะครับ โดยการนำตัว กัลวานอมิเตอร์นะครับมาต่ออนุกรมกับตัวกล่องตัวต้านทานนะครับ ซึ่งเราต้องทำการหา RV มานะครับ ซึ่ง RV หายังไงครับ RV ก็หาจากนำ G กับ IG ที่เราได้ในตอนที่1นะครับ มาหาโดยกำหนดค่า VM ซึ่ง VM เนี่ยก็คือตัวพิสัย ของตัวกัลวานอมิเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่เราจะใช้เป็นโวลต์มิเตอร์ตอนนี้นะครับ เราเนื่องจากว่ามันมีสเกลถูกไหมครับ มันต้องมีการเลือกพิสัยที่เราจะใช้ในการวัดโวลต์มิเตอร์ ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับ RV เลยนะครับ ซึ่งในการทดลองเนี่ยเรากำหนดให้ว่าเราอยากได้ค่าเต็มสเกลตัวนี้ที่ 10 โวลต์หรือว่า VM เป็น 10 นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ทำการคำนวณหา RV มานะครับ จากนั้นพอได้ RV ปุ๊บ เราก็ทำการปรับครับ ปรับตัวต้านทานตัวนี้ให้เป็น RV ซะนะครับ ซึ่ง RV อาจารย์ก็สมมติอาจารย์ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อทำการปรับตัวกล่องตัวต้านทานเป็น RV เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการต่อครับต่อวงจรในลักษณะเดิมเลยต่อแบบอนุกรม นะครับ เมื่อต่ออนุกรมเสร็จแล้วนะครับยังไงครับ เราก็จะได้อุปกรณ์เซตนี้ของเรานะครับ คล้ายๆกับว่าเราได้โวลต์มิเตอร์มาแล้วนะครับ ที่ประกอบไปด้วยอุปกรณ์นะครับมีสวิตช์ด้วยเพื่อป้องกันการเสียหายอุปกรณ์ในวงจรนะครับนี่เราก็จะต่อมาปุ๊บแล้วเราก็จะได้ขาออกมา2ข้างตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เปรียบเสมือนกับโพรบของตัวมัลติมิเตอร์ที่เราใช้ก่อนหน้านี้นะครับ หรือว่าโวลต์มิเตอร์ที่เราใช้ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งขานี้เป็นขาบวกอันนี้เป็นขาลบนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราใช้กัลวาโนมิเตอร์ในการทดลองนี้ เพราะฉะนั้นเข็มเนี่ยมันตีได้2ด้านเลยถูกไหมครับ ดังนั้นไอ้ขาสองข้างนี้เราไม่ต้องระวังเท่าไหร่เราต่ออย่างนี้ก็ได้ นะครับ คราวนี้เราต้องทำอะไรครับ เราต้องทำการ วัดความต่างศักย์จากตัวแหล่งจ่ายตัวนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัว โวลต์มิเตอร์ของเราเนี่ยครับมาเสียบวัดดูนะครับว่าเราจะได้ค่าเท่าไหร่นะครับวิธีการก็ เปิดแหล่งจ่ายนะครับแล้วก็ทำการเสียบคือบวกก็จะเข้าบวกนะครับลบก็จะเข้าลบอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ กดเพื่อวัดความต่างศักย์นะครับ แล้วก็อ่านค่ามานะครับโดยเต็มสเกลเนี่ยมีค่าเป็น50ถูกไหมครับจากสเกลตัวนี้แต่เรากำหนดพิสัยให้เป็น10ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนำค่าเข็มที่มันตีไปเนี่ยไปหารด้วย5ถูกไหม เพื่อแปลงค่าให้เป็นค่าความต่างศักย์ที่เราได้จากตัวเครื่องตัวนี้นะครับ จากนั้นครับเราก็ทำการคำนวณหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะครับความต่างศักย์ที่ โดยให้ความต่างศักย์ที่อ่านได้จากมัลติมิเตอร์เป็นค่าที่เชื่อถือได้นะครับ ในส่วนของโวลต์มิเตอร์ก็เสร็จแล้วนะครับคราวนี้เราไปทำในส่วนของแอมมิเตอร์ต่อนะครับซึ่งในการต่อแอมมิเตอร์เนี่ยครับจะซับซ้อนกว่าตัวโวลต์มิเตอร์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องมีการปรับวงจรใหม่นะครับเพื่ออาจารย์ก็จะถอดออกนะครับ คราวนี้พอจะทำแอมเราก็ต้องกำหนดก่อนว่าพิสัยที่เราจะใช้เท่าไหร่ซึ่งในคู่มือเนี่ยกำหนดไว้ว่าใช้พิสัยเท่ากับ 2.5 มิลลิแอมแปร์นะครับเป็น IM ของเราเราก็ทำการคำนวณหา RA ออกมานะครับตามสมการ ในหนังสือเลยนะครับก็จะใช้ IG G แล้วก็ IM นะครับคำนวณตามความสัมพันธ์พอได้ IM ปุ๊บเราก็ทำการปรับค่านะครับตัวกล่องตัวต้านทานของเราเนี่ยให้เป็น RA ก่อนนะครับ ซึ่งในที่นี้อาจารย์ก็จะปรับของเป็น RA ของอาจารย์เรียบร้อยนะครับ ทำการต่อครับในการต่อวงจรนะครับเราทำการ สร้างแอมป์ขึ้นมาก่อนนะครับคือเอาตัวนี้ต่อเป็นแอมมิเตอร์ให้ได้ก่อนโดยการนำมาต่อขนานกันนะครับ ดูขั้วดีๆนะครับเราต่อขั้วนี้ไม่ต่อนะครับ เราต่อเฉพาะนี่นะครับนี่ ในลักษณะขนานกันอย่างนี้นะครับ ต่ออย่างนี้นะครับขนานกันเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วนี่คือแอมป์ของเราที่มีพิสัยเป็น 2.5 มิลลิแอมแปร์นะครับ ก็ทำการต่อวงจรเลยครับนำแอมป์เข้าไปต่อร่วมในวงจรนะครับ โดยวิธีการต่ออาจารย์ก็จะต่อเริ่มจากตัว นี้ก่อน นะครับ ปุ๊บ นี่ บวกปุ๊บ การต่อวงจรที่เราต่อตามรูปที่ รูป E 3.7 เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ปุ๊บนะครับ ต่ออนุกรมถึงไหมครับ นี่แอมมิเตอร์เนาะแอมมิเตอร์ปุ๊บต่ออย่างนี้นะครับจากนั้นก็ จากนี่ออกไปเข้าอะไรครับ RL ของเรานะครับซึ่ง RL เนี่ยมีไว้เพราะอะไรครับเนื่องจากว่าเวลาเราต่อลักษณะนี้ครับถ้าไม่มีตัวนี้ปุ๊บกระแสจะไหลผ่านตัวนี้เต็มๆถูกไหมครับ ฉะนั้นเลยต้องมีตัวความต้านทานเข้ามาช่วยลดปริมาณกระแสนะครับเพื่อไม่ให้กระแสเนี่ยมันมากเกิน ก็ต่อเข้ากับตัว RL ของเราซึ่งเราใช้2กิโลโอห์มนะครับตัวนี้นะครับ2กิโลโอห์ม จากนั้นก็ต่อนี้เข้าขั้วลบ ปั๊บ เรียบร้อยครับต่อเสร็จแล้วซึ่งวิธีการต่อเนี่ยต่อได้หลายแบบนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งของอาจารย์ซึ่งต่อไล่จากขั้วบวกนะครับซึ่งตรงนี้ อาจารย์ อันนี้คือแอมมิเตอร์ถูกไหมครับตรงนี้เป็น2แอมมิเตอร์นะครับอาจารย์พยายามทำให้มันทันกันเนาะจะได้ไม่งงนี่แอมมิเตอร์ถูกไหมหนึ่งเครื่อง แต่ก็ต่อนี่ตรงนี้จะหรือตรงนี้ก็ได้ ไม่ต่างกันนะครับเพราะ2จุดนี้คือจุดเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็เป็นการต่อวงจรเสร็จแล้วจากนั้นทำการวัดกระแสที่ไหลผ่านแอมป์ของเราเลยนะครับไม่ได้เปิดเครื่องเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดเครื่องแล้ว วัดกระแสเลยครับ พอกดปุ๊บกระแสขึ้นทำการวัดนะครับโดยอย่าลืมว่าสเกลเต็มเนี่ยมันคือ 2.5 มิลลิแอมแปร์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณออกมานะครับว่ากระแสที่มันผ่านเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับพอเสร็จแล้วไงต่อครับ เราได้ค่าจากการทดลองจากแอมป์ที่เราสร้างขึ้นแล้วนะครับเราต้องวัดจากตัวแอมมิเตอร์ที่เป็นมาตรฐานก่อนนะครับเพื่อมาเปรียบเทียบว่าแอมป์ของเราเนี่ยมันมีค่าความแม่นยำเที่ยงตรงมากน้อยแค่ไหนนะครับจากนั้นเราก็จะทำการนำเอาแอมมิเตอร์ตัวนี้ต่อเข้าไปในวงจรนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราสามารถเอาตัวนี้ต่อเข้าไปในวงจรได้เลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าสายไฟเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ที่อาจารย์จะทำก็คือ เราก็จะถอดแอมมิเตอร์ของเราออกไปนะครับแล้วก็เอาตัวนี้เข้าไปแทนนะครับวิธีการก็ถ้าเราต่อวงจรไว้สวยงามดีนะครับเราก็จะถอดง่ายนะครับปึ๊บอันนี้คือ แอมป์ของเราถูกไหมครับเราก็ไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้เอาออกไปนะครับเราก็เอาตัว แอมมิเตอร์มิลลิแอมมิเตอร์นะครับ มาใช้เสียบไปใส่นี้ครับปึ๊บ นะครับจากนั้นก็วัดกระแสนะครับแล้วก็บันทึกค่ากระแสตัวนี้นะครับเพื่อไปเปรียบเทียบกับ ค่ากระแสที่วัดได้จากแอมมิเตอร์ที่เราสร้างนะครับ จากนั้นก็ทำการแสดงวิธีการคำนวณหา G หา RV หา RA เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของความต่างศักย์และเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนของกระแสที่เราวัดได้ในการทดลองนี้นะครับ